มาหญิงแดงนะ
บัตร
มาหญิง
ไป
แดก
ไปดูนึงจานไปดูไปเดียวเดียวเดียว
เป็นแม่งเลยพี่
ไม่รอไม่รอเอาเลย
รถจะหายคุยแล้วกูไม่ได้รถมาบอกดิ
เอา
รถกูไม่มี
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งดิฟังผมจะสอนวิ่งยังไงอะผมจะสอน
ชิปทีละปล่อย
ฟัง
แล้วก็ปล่อย
กด shift ทีเดียวครับ
มันจะวิ่งแบบผมเนี่ย
ใช่กด shift
มันจะซอยเงี้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาม
เฮ้ยเฮ้ยมันจะหาว่าชนกูแจ้ง
เชี่ยกองทัพมดดำไปสัตว์
Let's go
นาชื่น
ผิดเซิร์ฟป่ะนี่มึง
เล่นแม่งเลยพี่
เออ
ไปหน้าชื่นเว้ย
โอ้โห
เรารอกลางสี่แยกเดี๋ยวให้มันรอฝั่งนู้น
มีรถจอดอย่างสวยเลยรถเบียร์กัน
ไม่ใช่มัน
ตีกัน
นั่งรถเดี๋ยวเรายืนรอหน้าไฟแดงไม่ได้มันรอฝั่งนู้น
เดี๋ยวเจอมดดำลุมตอมมาดิ
เป็นเนินฝั่งเราเป็นเนิน
ปุ้ยชนเรียบร้อยครับนายกเสก10
จะหา
ล้อครับชน
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเปิดไมค์ auto นะครับ วับมันเหรอทีนี้ไอ้เหี้ย
แต่มึงระวังนะตอนตายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูว่าโดนหามาไหมเนี่ย
ตอนตายมันจะพูดตลอดอย่าเปิดเลย
นี่
ไม่ที่ไม่
มาเมื่อไหร่พวกกูแดกยาน้ำเลยอ่ะ
คนละฝั่ง
ยาน้ำได้ยาถ่ายเหรอควายสภาพมึงอภัย
แต่ต่อยไปขี้ลาดอีก
การวิทย์ขอเพลงปลุกใจหนะครับ
ตั้งลำโพงเปิดเพลง Freedom เลย
จัดดิผมตั้งเองผมมีลำโพง
ไม่ต้องตั้งพี่ตั้งแล้วนี่
ได้ดิสุดยอด
หยอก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 
เฮ้ยดูเดี๋ยววอร์มวอร์ม
ตั้งวงอ่ะตั้งวงกินเหล้าขาวพี่ปุ้ยอ่ะอุ้ย
วางแล้ววางแล้ววางแล้ววางลำโพงเลย
ลองยืนเรียงกันเหมือน
วางแล้ววางแล้วนี่
เปิดดิเปิดดิเปิดดิ
เฮ้ย birthday ครับปีเตอร์
เรียบร้อยนายกเสก10 ล้อมาหาม
พี่ดีครับปีเตอร์
รั่วเลยนะ
ครับน้อง
ยืนแล้วอ่ะยืนแล้วอ่ะพี่ดู
เพลง
วางลำโพงหน่อยดิ
โคตรเฟี้ยว
น้อยกว่าแล้วไงวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
กลัวไอ้เหี้ย
Happy birthday ปีเตอร์
ไกด์ด้วยพี่ไกด์ด้วย
Happy birthday ค่ะ
น้อยกว่าแล้วไงวะเหมือนพวกกูกลัวไอ้สัส
เฮ้ย
เอา
มันเกิดว่าเอาได้ว่าเอาฉลองมันเกิดได้ว่า
ชนะต้องชนะ
ไม่สู้
มาดิ
ไม่สู้
ไม่สู้ไอ้สัสมา
โทษนะครับผมสู้ดังๆไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่าครับ
ไอ้ไผ่เสียงดังนะเว้ยไอ้ไผ่เสียงดังนะเว้ยไอ้ไผ่เงียบๆด้วยเดี๋ยวจะเสียงดังนะ
ไอ้สัตว์เราเนินด้วยเราได้เนินด้วยดูดิเอาโอ้โหตำรวจ
โดนหามมันนี่
ตำรวจหมอเตรียมหมอเตรียม
มีแต่คนอยากโดนมีแต่คนอยากโดน
เขาเดินมาเท่จัดเลยนึกว่าถ่ายตอกแตก
ไอ้ทวิตตอกไอ้ทวิตเตอร์มันหมายถึงเรามันหมายถึงอะไรอ่ะ
ไปรถปักตัก
ไม้นำหน้านะ
เอาไงอ่ะ
ไม้นำนะ
สู้เปล่า
เฮ้ยคนมาเยอะจัง
แดกเลยนะ
ไม่อ้อมขวาไปเอารถอ้อมขวาไปเอารถ
เฮียเกิน
เอาขวาไปเอารถให้หมดเลยเนี่ย
จริงจริงอันนี้จริง
ฟังมึงไล่ตีแม่งก่อนเลย
เอามาดิเฮียมาดิ
เย้เย้
เฮีย Freedom พวกกูทำมานาน
วิ่งหนีสัตว์หาตัวปืนหาตัวปืนกูมาแล้วไอ้สัตว์
หาตัวปืนหาตัวปืน
ล่วงไปหนึ่ง
ล่วงไอ้เหี้ย
ขโมยรถได้เปล่าขโมยได้เปล่าล็อกเปล่ามันล็อกเปล่ามันล็อกรถเปล่ากลัว Freedom ไอ้สัตว์
ร่วงไปดิ วิ่งทำไมมา
มาดิดอกทองมาดิดิสัตว์
เหี้ยจะ
เอา
เอาฉลามโยผม
เอาใช่ปะ
พวกกู Freedom พวกกู Freedom จะไว้พวกกู Freedom
พวกกลัว Freedom ไอ้สัตว์ฟัง
เหี้ยอะไร
เอาฉลามก่อนเอาฉลามก่อนเอาฉลาม
ยาฮู ยาฮูเล่นบัตรดูดแน่เล่นบัตรดูดแน่เล่นบัตรดูดแน่
มาดูไอ้สัตว์
เล่นบัตรดูดแน่เล่นบัตรดูดแน่
Freedom
ไอ้โลนเอ้ยเล่นบัตรดูดอยู่เลยสภาพจะมาเล่นแก๊งหัวโลนเอ้ยเล่นบัตรดูดหัวโลนบัตรดูด
พวกกู Freedom นะมึงพวกมึงจำไว้ด้วย
ฉลามอยู่ตรงนี้
ปล่อยกูตัวนั้น
จำใส่กะโหลกกะลา
ไอ้แก่ไปไหน
ฉลามอยู่
ไผ่เอามันลงมาไผ่เอามันลงมา
ไอ้สัตว์
หัวโล้นบัตรดูด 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 อย่าหัวโล้นบัตรดูด หัวโล้นบัตรดูด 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 หัวโล้นบัตรดูดยาฮู
พวกกู Freedom ไอ้สัตว์ล่วงไอ้เหี้ย
หัวโล้นบัตรดูด <laughs> สภาพจ้าแก
ภาพที่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเงินจากไหนมาเล่นวะไอ้เหี้ยขายบ้านขายรถทิ้งวะนี่เดินยังไม่ตรงเลย
กูอยากโดนแทงมาดิ
หัวโล้นบัตรดูด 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 หัวโล้นบัตรดูดยาฮู ยาฮู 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 ยาฮู
มึงก็ได้แค่นี้เหรอวะสุดหล่อไอ้ตายดิโนไอ้โง่ไอ้ควาย
แก๊งมีเยอะแต่ไม่มีสมองนี่
ปากดิเอ้ยขึ้นรถไม่ได้หนุ่มเล่นอยู่ จะมาเบรกอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนเขาไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อน
ทิ้ง
กระจอกไอ้เชี่ยกระจอก
โคตรกระจอก
ไอ้เชี่ยติ่มทิ้งเพื่อน
ไอ้สัตว์ขี่รถไปไหนอ่ะ
หัวโล้นดูเพื่อนมึงดิมันทิ้งมึงไปแล้วหัวโล้น เป็นกูไล่ออกแก๊งแล้วหัวโล้นเอ้ย หัวโล้นดูเพื่อนมึงดิมันทิ้งมึงไปแล้ว หัวโล้น หัวโล้นมันทิ้งมึงไปแล้วดูดิหัวโล้นดูเพื่อนมึงดิทิ้งไปแล้ว
ปั๊มเลยปั๊มดิปั๊มดิ
ร่วมไปดิร่วมไปดิร่วมไปดิ
หัวโล้นเพื่อนมึงทิ้งมึงแล้ว หัวโล้น
แค่นี้หรอเยอะกว่าได้แค่นี้หรอไอ้กระจอก
หัวโล้นดูเพื่อนมึงดิทิ้งไปแล้ว หัวโล้นเพื่อนมึงทิ้งไปแล้ว
ปั๊มดิ
หัวโล้น
ไล่เลยปั๊มเลยปั๊มเลย
หัวโล้นทำไงเพื่อนมึงทิ้งไปแล้ว
มอนปั๊มออก
หัวโล้นแล้วรถล็อกไป
เฮ้ยปั๊มออกปั๊มรถมันออกเลยเนี่ยกูได้รถเนี่ย
ใช่คันนี้ปะนี่ไม่ใช่ฮะ10 ล้อ
ม่อนไปปั๊ม R35
10 ล้อไม่ล็อก
ไปปั๊ม R35
ไม่เอาขับยากอ่ะหัวโล้น
นู้นไหนวะ
R35ล็อกไหมนี่
มันลงแล้ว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 
ช่วยหมอก่อนช่วยหมอ
แล้วก็ทื่อมัน ขอสองคนพอขอสองคนพอ
เดี๋ยวเอาศพไปให้
กูเองเฮีย
สองคนพอไอ้เหี้ยมันเยอะกว่าแล้วไง
ไปเดียวไปเดียวไปไม่ไหวค่อยเปลี่ยน
สวนดิ
มาดิ
สวนดิ
สวนมาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
บอกเขาหยุดตีได้แล้วนะคะ
ได้ครับได้ คุณหมอบอกว่าให้หยุดบัฟได้แล้วครับ
มึงจะหนีทำไมหนี
บอกแล้วครับบอกอ๋อหยุดตีได้แล้วครับ คุณหมอบอกหยุดตีได้แล้ว
โกนหัวดิโกน